โรงเรียนบ้านหนองปลาสะวาย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ แปด บ้านปากล้อง ตำบลหนองปลาสะวาย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน จำนวนผู้เรียน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน บุคลากรทางการศึกษา สอง คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงาน นางณชยาพร ศรีอัฐิกานันท์ ตามที่กระทรวงได้ประกาศกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดให้สถานศึกษาจัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองปลาสะวายได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปรากฏผลการประเมินการศึกษาโดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ รายละเอียดมีดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก คุณภาพการจัดการศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองปลาสะวาย มีการประชุมวางแผนการพัฒนา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูจัดทำแผนจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญตามหน่วยการเรียนรู้ มีการพัฒนาทั้งสี่ด้าน ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา อย่างสมดุลและเต็มศักยภาพ สอดคล้องกับวิถีชีวิตครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น มีเจตคติที่ดีต่อท้องถิ่น สนใจใฝ่เรียนรู้ และเรียนรู้อย่างมีความสุข จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาที่ควบคุมเด็กปฐมวัยผ่านการเล่นและกิจกรรมที่เหมาะสม โดยจัดโครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้เด็กปฐมวัย กิจกรรมค่ายวิชาการ และโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการจัดการศึกษาอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย พัฒนาการจัดการศึกษาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาศักยภาพได้เต็มความสามารถ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของทุกคน ประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและตามสภาพจริง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลการเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมต่างๆ เป็นจำนวนมาก ทั้งในระดับเครือข่าย ระดับภาค และระดับประเทศ ในการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน หรือ Reading Test ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผู้เรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบผู้ที่มีความเป็นเลิศทางการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มากกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษา มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับสังกัด และระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับสังกัด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าระดับสังกัด และระดับประเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าศึกษาต่อในระดับสามัญ และระดับอาชีวศึกษา ร้อยละหนึ่งร้อย มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา จัดทำโครงงานที่สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตจริง มีทักษะงานอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน เรียนอย่างมีความสุข นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ทางด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ พัฒนาศูนย์การเรียนการสอนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อารยเกษตร โคกหนองนา ส่งเสริมและสร้างทักษะงานอาชีพแก่ผู้เรียน ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ห้องเรียนสู้ฝุ่น กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา โครงการพลิกโฉมโรงเรียนพัฒนาการอ่านเขียน นำผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พัฒนาระบบงานแนะแนวการศึกษาและอาชีพ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการคุณภาพการจัดการศึกษาอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนบ้านหนองปลาสะวาย มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง นำผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่สี่มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงสถานศึกษา มีการกำหนดแผนงานของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับทราบอย่างทั่วถึง และริเริ่มพัฒนานวัตกรรมบริหารจัดการสถานศึกษา เน้นการทำงานเป็นทีม การวางเป้าหมายร่วมกัน บริหารงานตามโครงสร้าง หก ฝ่าย ในรูปแบบการบริหาร ที จี พี โอ เบก Model ภายใต้การดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เอส มุ่งสู่ผลลัพธ์ สี่ คุณภาพ ได้แก่ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้บริหารสถานศึกษา นำรูปแบบการบริหารที่ประสบความสำเร็จเผยแพร่ เป็นแบบอย่างที่ดี ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ สร้างบรรยากาศสถานศึกษาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี School as Learning Community อย่างเป็นระบบและเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยใช้บันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ เป็นฐาน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี หรือ Professional Learning Community ร่วมกันพัฒนา คิดแก้ไขปัญหาร่วมกัน ส่งเสริมสนับสนุน การขอเลื่อนวิทยาฐานะ การปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ชี้แนะการจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล รวมทั้งนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ การปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำรายงานประเมินตนเอง และผลการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สถานศึกษามีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่สนับสนุนการจัดการศึกษาและสนับสนุนการบริหารงานของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ มีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มีการประเมินความเสี่ยง สำรวจจุดเสี่ยง บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและมาตรการด้านความปลอดภัยต่างๆ ภายใต้แนวทางการดำเนินงาน มาตรฐานโรงเรียนคุ้มครองเด็ก มีการเสริมสร้างเครือข่ายทางการศึกษา สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภายนอก เพื่อร่วมมือในการระดมทรัพยากร การสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลายรูปแบบและต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ คุณภาพการจัดการศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย ได้กำหนดเป้าหมายให้ครูจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้ครบทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ครูจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยจัดห้องเรียนให้สะอาด อากาศถ่ายเทสะดวก ปลอดภัย ตกแต่งห้องเรียนให้สวยงามเพื่อดึงดูดความสนใจของเด็ก มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลายและเหมาะสม ครูมีการจัดกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อร่วมกันระดมความคิดเห็นและสร้างนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดประสบการณ์ที่มีประสิทธิภาพ ครูได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน การแก้ปัญหาการรู้ค่าของตัวเลข หนึ่งถึงสิบ โดยใช้โปรแกรม Best Learning และการปรับประยุกต์ใช้การจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach เพื่อพัฒนาทักษะการคิด มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีคุณภาพการจัดการศึกษาอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย ได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียน โดยครูมีการตรวจสอบมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จัดให้มีการประชุมวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการจัดการเรียนรู้ มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้คิด ได้ลงมือทำ ได้ร่วมสื่อสารความเข้าใจ ได้ร่วมสะท้อนผล เช่น การจัดกิจกรรมโดยใช้สมองเป็นฐาน บี บี แอล การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน พี บี แอล การใช้แผนผังความคิด ไมนด์แมป การใช้เกมเป็นฐาน การแสดงบทบาทสมมุติ และการใช้เทคนิควิธีการสอนและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูมีการสร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีครูภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาช่วยสนับสนุนสอนงานอาชีพ ดนตรี ศิลปวัฒนธรรม ครูมีการนำเทคโนโลยีที่สร้างมาใช้ ตลอดจนการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกับคณะครูเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงรุก สร้างห้องเรียนคุณภาพ ผู้เรียนรักการเรียนรู้ และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการบริหารจัดการกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ตามบริบทของโรงเรียน ครูมีการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ประเมินผลตามสภาพจริง และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนในการนำไปพัฒนาการเรียนรู้ ภายใต้ข้อตกลงร่วมกัน ครูหนึ่งคน หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งวิจัยในชั้นเรียน และหนึ่งโครงงาน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ต่างมีความรักในสถานศึกษา มีความศรัทธาในวิชาชีพครู เสียสละ อุทิศเวลาเพื่อส่วนรวม ครูและบุคลากรทุกคนมีความพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้โรงเรียนสู่ความเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ โดยมีวัฒนธรรมของโรงเรียนคือ รักสามัคคี มีจิตอาสา ผูกพัน ร่วมกันทำงานอย่างมีความสุข และมีค่านิยมของโรงเรียน คือ ยิ้มแย้ม เรียนรู้ เข้าใจ ทันสมัย พัฒนา จนเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างที่ดี ดังปณิธานที่ว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย มีความเข้มแข็ง อดทน ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา และยึดมั่นในบวรพุทธศาสนา